ที่จังหวัดลำพูนกันบ้างนะครับไปดูเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยครับได้มีการออกไปตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 ของบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลำพูนนะครับ ที่โรงพยาบาลลำพูนสาขาเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ไปตรวจนะครับที่ในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนครับซึ่งก็เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยในเขตตรวจราชการที่ 15 นี้นะครับในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 1ก็ได้ลงพื้นที่ไปกำกับแล้วก็ติดตามการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 พร้อมทั้งเยี่ยมให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์และก็เจ้าหน้าที่ในการให้บริการฉีดวัคซีนด้วยนะครับ
โดยทางด้านของโรงพยาบาลลำพูนสาขาเวียงยองนะคะได้ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่บุคลากรทางการศึกษาของจังหวัดลำพูน ซึ่งก็ได้มีการนัดหมายให้บุคลากรทางการศึกษานั้นทยอยมาฉีดวัคซีนเป็นระยะค่ะ
ตอนนี้วัคซีนก็ทยอยที่จะมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
บุคลากรที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่ากลุ่มเป้าหมายหลักๆที่จะต้องรับวัคซีนก่อนเนี่ยก็ได้ฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่จองฉีดวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อม
ครับ
ผ่านอสม.ต่างๆนะคะก็อย่าลืมเช็คให้ดีว่าต้องไปฉีดวันไหนจะได้ไม่เสียเวลานะคะ
ครับ